สวัสดีครับทุกคนกำลังจะออกไปส่งของฮะนะครับ ก็เลย อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนิดนึง นะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือคนที่ยังขายไม่ดี นะครับ จริงๆแล้ว eBay สามารถหาเงิน กำไรนะครับวันละ1,000ถึง 2,000 ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ผมกำลังจะไปส่งนะครับในห่อนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับ เริ่มจากชิ้นแรกเล็กๆแบบนี้ก่อนเลย นะครับชิ้นเล็กๆแบบนี้ กำไรประมาณ20เหรียญ นะครับเป็นสินค้าแนวพระเครื่อง นะครับ20เหรียญประมาณสัก600กว่าบาทนะฮะ นะครับ อันนี้ก็ เป็นของ เป็นเครื่องสำอาง นะครับเป็นเครื่องสำอาง ชิ้นนี้กำไรอยู่ที่ผมขายเป็นเซตนะครับ เซต6กล่อง นะก็กำไรอยู่ประมาณสัก ต่อชิ้นเนี่ยประมาณสัก100กว่าบาท150 บาท นะครับ6กล่องก็ประมาณ600กว่าบาทนะ2ชิ้นรวมกันนี้ก็1,000 กว่าแล้วนะครับ1,000 กว่าละเหมือนที่ผมบอกเลยครับว่า มันอยู่ที่ เทคนิคการขาย ของเรามากกว่านะครับว่าเราขายของแบบไหนเราได้กำไรเยอะ นะครับโดยส่วนตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าขายเป็นรายชิ้นน่ะก็จะเลือกสินค้าที่มี กำไรขั้นต่ำเนี่ย200-300 บาทต่อออเดอร์ นะครับ ผม2ออเดอร์ไปแล้วนะครับ1,000 กว่าไปแล้ว นะครับ อ่ะมาดู นะครับ อันนี้จะเป็นสินค้า เป็นของ ชำร่วยงานปีใหม่ นะครับต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้ให้ดูสินค้า นะครับ อันนี้เป็นกล่องเหมือนกล่องของขวัญนะครับ เป็นงาน เขาเรียกว่านะครับ งานสำเพ็งอะแต่ว่าไม่มีขายในออนไลน์ นะครับอันนี้ก็กำไรประมาณสัก200กว่าบาทไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ เห็นไหมครับ3ชิ้นนะเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นเครื่องสำอางเช่นกัน นะครับแต่ว่าเป็นเครื่องสำอาง ใน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แบรนด์ทั่วไปเลย นะครับนี่ก็กำไรไม่เยอะประมาณ200เช่นกัน นะครับช่วยผมจำนะ2อันนี้แพงสุด ที่ได้กำไรเยอะสุด นะครับอันนี้ประมาณ650อันนี้ก็ประมาณ600ประมาณได้กำไรประมาณ20เหรียญใช่ไหมครับ600 600 1,200อันนี้ได้ประมาณ200อันนี้ก็200เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย พันเท่าไหร่ละฮะ 1,600แล้วใช่ไหมครับนี่ นะครับ อันนี้ก็เป็น amulet เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็น amulet ที่ เขาเรียกว่านะครับเป็นกล่องอ่ะเป็นกล่องนะครับลูกค้าสั่งมา 2 เซตนะครับ กำไรก็ประมาณสัก300กว่าบาท รวมๆแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ย กำไรนะครับต่อวัน 1,000 ถึง 2,000 บาท การหาสินค้าการหาเงิน ออนไลน์บน eBay เนี่ยสามารถทำได้นะครับ วันละ 1,000 2,000 ขั้นต่ำคือวันละ 1,000 เนี่ยสามารถทำได้ เนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ลองดูนะครับผมมีวิดีโอเคล็ดลับของการหาสินค้าขายดีบน eBay ที่ในเพจ ศักดา นะครับกับYouTube ชื่อเดียวกันนะศักดาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ TikTok เพื่อนๆลองมาติดตามกันดูนะครับแล้วก็ลอง ดูคลิปเทคนิคการหาสินค้าที่ผมสอนนะครับผมมั่นใจว่าทำได้แน่นอนครับผมขอไปส่งของก่อนนะฮะ